กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้ผมก็จะมาเปิดกิจกรรมให้แลกผลอีกแล้วนะครับ เนื่องจากจะวันวาเลนไทน์แล้วก็อยากจะแสดงความรักให้แก่ เอฟ ซี นะครับ เอาละครับ และวันนี้จะมีผลอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ โอเคครับ กติกาก็เหมือนเดิมนะครับ มีเลเวลเจ็ดร้อย แล้วก็ทักมาใน Facebook หรือ Discord ก็ได้นะครับ ใครทักมาไวก็ได้ไวนะครับ ใครทักมาทันก็ได้ทันนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ